คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาละสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมปาร์เกอร์เล่นสล็อตนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในค่าย Pragmatic Play นะฮะ เกม Sweetbonanza นะฮะ พกทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทนี้นะฮะ เราจะมาซื้อ free spin กันนะฮะ แต่ว่าเราขอ bet ธรรมดาไปก่อน สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ไป หกสิบ โอเค ถ้าคิดว่ามันเข้าไม่ได้เข้าไม่ดีเนี่ย ผมก็จะซื้อ free spin เลยนะครับ ในทุน หนึ่งหมื่น บาทนี้ ไปก่อน หกสิบ ธรรมดา ธรรมดา ถ้าเข้าก็คือเราเหมือนกับซื้อ หกพัน นะครับ ถ้าเข้าเป็ดละ หกสิบ นะ โอ้ ด้านนอกไหลดี ไหลดีเลยนะ ตอนนี้ อู้ แปดร้อยสามสิบเจ็ด หุ้ย เป็นพัน ไหลเป็นพัน ได้รางวัลน่ะ ไนซ์ นะฮะ เข้าดีอย่างนี้ จัดเลยดีกว่า ไป หกพัน นะครับผม จัดไปก่อนเลย หกพัน นะ เบ็ดเข้าราคานี้นะฮะ เราซื้อไปเลย หกพัน บาท ไป ไหลดีมากด้านนอกนะ หวังว่าข้างในจะไหลดีเหมือนข้างนอกนะ เปิดไปบุ๊บ ไหลไปเปล่า สวย องุ่นเลย แตงโม ไม่ไหลนะฮะ แต่คูณมาเยอะอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ คูณมา ยี่สิบเจ็ด ปึ้งไป รางวัลซูเพิร์ฟนะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท กดไป สวย ซื้อ หกพัน นะ มา สามพัน แล้ว โอเค โบนัสเข้าเพิ่มนะครับผม โบนัสเข้าเพิ่มอีก ห้า หมุน ใช่ใช่ ห้า หมุน ไป มีลุ้นนะครับในเปิดนี้ ไปเรื่อยๆเลย องุ่น สวย โอ้โห ตัวสีฟ้าไม่มาว่ะ คูณ สิบหก นะ สามแปดสี่ ไป ดอกนี้ โอ้ เราเหลืออีก เจ็ดหก เอ้ย เราเหลืออีก หก หมุนเลยนะ กล้วยมา ไม่ไหลหน่อยวะ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ว่าวรัวๆเลยว่ะ ว่าวรัวๆเลยฮะ เฮ้ย เพื่อน เอาดี ซื้อ หกพัน นะ ออก สามพันแปด ได้เงินทอนใหม่แล้วกู โอ้ เบ็ดไปก่อน ซื้อเลย เจ็ดพันห้า นะครับผม โอเค เจ็ดพันห้า ไป กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในเปิดนี้ มา นะครับผม ไม่เข้าเปิดนี้หมดตูดนะเนี่ย ไปครับผม โอ้โห ว่าวสองดอก สามดอก สี่ดอก เฮ้ย โอ้โห เล่นกูแล้ว ไหลกล้วยป่ะ เออเนี่ย ไหลอย่างงี้ ไหลอย่างงี้ ไหลอีก แล้วคูณกูอ่ะ เออ ตัวคูณมาเยอะๆ แอปเปิลไปสวยอยู่ครับ สวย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  ขอตัวคูณเยอะๆ เออ ต้องอย่างงี้ดิ ยี่สิบห้ามา สวยเลย สวยเลยครับ สิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด ห้าสิบหก ปึ้ง โอ้โห sensational ครับ นะฮะ ดอกนี้ เข้ามาหมื่น ออกสามหมื่นแน่นอน ออกสามหมื่นแน่นอนนะครับ สามหมื่นสองพัน โอเค สวยเลย นะครับ หลังจากนี้คือกำไรเน้นๆของเรา กำไรเน้นๆ ลูกพีช โอ้ สวย สวย แตงโม โอ้โห มันไหลดีจังวะ ไหนตัวคูณอ่ะ โอ้โห คูณเข้าน้อยไปนะฮะ ปึ้งไปอีก ห้าพัน สวยครับ sensational แล้ว ปึ้งไปเลย เออ ห้าพันสาม ตอนนี้เรา สามพัน เอ้ย สามหมื่นแปด นะครับผม จบสวยเลยนะ เข้ามา หนึ่งหมื่น ออก สามหมื่นเก้า กำไร สองหมื่น กับ เอ้ย สองหมื่น กับ สามหมื่น เออ ใช่ นะครับผม กำไร สองหมื่นเก้า นะ ในเปิดนี้ ถือว่าสวยกันเลย นะ ใน สิบ free spin นึกว่าไม่มาแล้ว ว่าไป ห้า ดอกรวด นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ